มื่อลูกแคลนจัสมาตัดคนเทสแคลน
คนนี้ตัดหมายถึงไอหินเหรอ ไอหินสิบแปด kill เปล่า โอ้โห น้องพอสไอหินน่าจะมียี่สิบ kill ให้เห็นน่ะโชว์พลังเด็กจัดให้ชาวบ้านชาวช่องดูหน่อยละกัน โอ้โห เช็ดค่ะ สิบเก้า kill ยี่สิบสามสิบ kill ไปเลยยิงให้ลอง เฮ้ย หิน เราคือตัวแทนของ JasAcademy กำลังจะเก็บ อาร์ เค โอ อาร์ เค โอ ส่งน้องไอแมนมา คนนี้ค่ะประจำห้องเราเลย ตัดเลือดไปก่อนแล้ว ตัดเลือดไปก่อนแล้วยังไงเอ่ย อาร์ เค โอ หันซ้ายหันขวามาป้าดเถอะลูกแคนฉันเก็บนะจ๊ะ โอ้ย โอ้ยโอ้เจ้ากำเดียวนะคะ เอาอะทุกคน หินเมอร์มาแล้วค่ะ หินเมอร์ หินเมอร์ โอ้โหยี่สิบห้า ยี่สิบหกไป ยี่สิบห้า ยี่สิบหกโอ้โหเรียบร้อยค่ะ ยี่สิบหก eliminate ค่ะทุกคนค่ะ ยี่สิบหก eliminate จริงๆ ก็อยากจะใช้เกณฑ์นี้ในการ test clan นะ แต่คิดว่าคนส่วนใหญ่ไม่น่าจะทำได้น่ะ เออ ก็เลยลดให้เหลือ สิบแปด นะคะ วันหลังเนี่ย test clan สิบแปด kill อย่าบ่นนะคะ ทุกคนห้ามบ่นนะ เพราะว่าจริงๆ เนี่ยก็จะเอาใช้มาตรฐานของน้องใน clan เราเป็นหลักอย่างเงี้ยแหละค่ะ ถ้าเกิดเอาเท่าน้องก็คิดว่าน่าจะโดนแบนทั้ง clan ก็เลยลดให้เหลือ สิบแปด แล้ว อันนี้คือลดเหลือน้อยลงแล้วนะ แล้ววันหลังอย่าบ่นนะคะ สิบแปด kill top ห้า อย่าบ่นนะจ๊ะ โอเคนะ